แนวทางการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มาจากภาคการเกษตร 1. ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ โดยลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร จัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรรูปแบบอื่นแทนการเผา เช่น ไถกลบตอซัง อัดฟางก้อน ทำปุ๋ยหมัก 2. ลดการปล่อยมีเทน ซึ่งทำให้โลกร้อนได้มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ 25 เท่า โดยส่งเสริมการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง 3. ลดการปล่อยไนตรัสออกไซด์ ซึ่งทำให้โลกร้อนได้มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ 298 เท่า โดยส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเคมี ดังนี้ ใช้ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสม เช่น ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ใช้สูตรปุ๋ยที่เหมาะสม เช่น เปลี่ยนจากปุ๋ย 46-0-0 มาใช้ 30-0-0 แทน เพราะเขียวทนและเขียวนาน ใช้ปุ๋ยให้ใกล้เคียงกับเวลาที่พืชต้องการมากที่สุด เช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ควรใส่ปุ๋ยยูเรียในช่วงที่มีใบที่ 8 หรือ V8 ใช้ปุ๋ยให้ใกล้กับบริเวณรากพืชให้มากที่สุด กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมให้เกษตรกรปรับตัว และมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมทั้งทำการเกษตรแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อม